คือเจ้าคอสต้านะครับออกกำลังกายเนาะ กินอันนี้ด้วยหน่วยมันตากบนะ นะครับ คนแก่คนโบราณเป็นว่าหน่วยมันตากบเนี่ย ดีต่อสุขภาพนะครับโดยเฉพาะไก่นะ กินแล้วก็อันนี้นะครับ แข็งแรง ระบบขับถ่ายดีนะครับ น้ำไก่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นี่มาดู ฝั่งกู้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ยังไม่เคย ลองเลยนะครับตัวนี้เนาะไม่ใหม่เลย นะครับ แต่สีมันงามเนาะเขียวเยีย นะครับ เนี่ยนี่เป็นได้หันหน้าหันตาหน่อยกระป๋อเออ <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้เออเริ่มคึกละเนาะ เริ่มคึกคักนะ อืม เริ่มเลยนะครับ มาดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมทุกวันนะครับ วันนี้ไก่ก็เริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับ แต่คืนก็ออกอีกแม่หนึ่งนะครับ สิบกว่าตัวนะอีก นะครับ ตอนนี้ไก่ก็ออกหากินนะนี่นะครับ ใต้ต้นลำไยต่างๆเนาะนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ แบบนี้เนาะ นี่ครับลูกต้นเนี่ยนะที่ผมเล่าให้ฟังนะ ต้นมะตากบนะครับ นี่ทุกๆวันก็เนี่ยครับอยู่เล้าไก่ดีเนาะ เป็น มีความสุขดีนะครับ <laughs> ชอบนะครับ เข้ามาทุกวันเลยผมอะครับ ปิดเทอมก็ไม่ต้องไปไหนนะครับ อยู่ที่เล้าไก่เนาะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ก็ขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม